สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ก็มาพบกับพี่มะขามอีกแล้วนะคะเพิ่งตื่นนะคะตอนนี้ก็อู้ บ่ายสองแล้วเพิ่งตื่นก็ตื่นมาซื้อน้ำหอมนะคะตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าถ้าเจอพี่มะขามที่ไหนในเมืองไทยก็แล้วแต่นะคะเดินเข้ามาทักทายกันนะคะมาสร้างความประทับใจให้กันรับน้ำหอมไปเลยค่ะจากพี่มะขามนะคะก็เลยไม่ได้แต่งหน้านะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเออแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเมื่อเช้าได้ดูคลิป บอยพระรามสองกับเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้โหไอ้บอยมันเก่งมากเลยนะ ท้าผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้แน่จริงมึงไปท้ากันในวัดดาวสิปะ <laughs> ก็นะคะแล้วก็เอ่อต้องขอโทษด้วยสำหรับคลิปที่ออกไปที่เอ่อ Facebook แล้วมันมีปัญหาติดขัดอาจจะติดขัดขัดข้องเทคนิคบางประการกับเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าพี่ไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีอ่ะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังใหม่นะคะแล้วก็ที่โทรมาถามว่าเอ่อขอรายละเอียดหน่อยได้ไหมกับการชีวิตรักล่มสลายนู่นนี่นั่นก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวได้ค่ะจัดให้นะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ไม่พร้อมค่ะใช้เวลาเป็นปีนะคะกว่าจะพร้อมตอนนี้พร้อมแล้วแข็งแรงแล้วก็มีเพื่อนฝูงนะคะเอ่อให้กำลังใจมาเยอะมากนะคะทั้ง เอ่อ Facebook ไลน์ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่วันนี้อากาศเดนมาร์กดีมากๆก็ จริงๆแล้วว่าพี่จับเขาได้มาเป็นปีแล้วนะคะแต่พี่เลือกที่จะนิ่งนิ่งเพราะอะไร เพราะเรายังขนข้าวขนของกลับไม่หมดเลยเอาไว้ให้เราขนข้าวขนของที่สำคัญสำหรับเรากลับก่อนแล้วเราค่อย แตกหักมันก็แตกหักไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีวิธีการรับมือกับมันอย่างไรนะคะ เมื่อโดนเมียเพื่อนหักเหลี่ยม ก็ เดี๋ยวเจอกัน ฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนะมีแดดนิดนึงก็จะออกทัวร์ก็ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปต่อไปพี่จะเล่าให้ฟังแล้วก็ อะไรอ่ะ ดีใจอ่ะจะได้กลับบ้าน <laughs> ได้กลับไปเที่ยวไม่กล้าออกแดดเลยอ่ะโอ้โห กลัวกลับไปเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านแล้วเดี๋ยวผู้ชายไม่สาดน้ำโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะจะกำลังจะไปซื้อน้ำหอมนะคะ แล้วเจอกันค่ะหน้าสดหน้าสดวันนี้